สวัสดีค่ะเด็กๆ อยู่ในทักษะเสริมคณิตศาสตร์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นั้น สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูมิ้วสอนเกี่ยวกับการนับตัวเลข หนึ่งถึงสี่ ในจินตคณิตไปแล้วใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้คุณครูมิ้วนะคะจะสอนเลข ห้า ถึงเลข เก้า นะคะ ให้กับเด็กๆ เดี๋ยวเรานะคะไปเรียนรู้กันนะคะว่าเลข ห้า ถึงเลข เก้า นั้นใช้วิธีการนับนิ้วยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
การนับเลขห้าในจินตคณิตนะคะ จะใช้นิ้วโป้งขึ้นมาหนึ่งนิ้วนะคะ เลขห้า ห้า โอเคนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเป็นเลขหก ให้เด็กๆนะคะ ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้นะคะ ขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะจะเรียกว่าเลขหกในจินตคณิตนะคะ ต่อไปนะคะคือเลขเจ็ดนะคะ เรายังใช้มือข้างขวาเหมือนเดิมนะคะ โดยเลขเจ็ดนะคะจะมีด้วยกันสามนิ้วด้วยกันก็คือนิ้วโป้ง นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วกลางนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะจะเรียกว่าเลขเจ็ด เลขเจ็ดนะคะในจินตคณิตค่ะ ต่อไปนะคะเลขนี้ก็คือเลขแปดค่ะ เลขแปดนะคะจะมีด้วยกันสี่นิ้วก็คือนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง และก็นิ้วนางนะคะ ขึ้นสี่นิ้วแบบนี้เรียกว่าเลขแปด แปด ต่อไปนะคะคือเลขเก้า อ่า เลขเก้านะคะให้เด็กๆชูขึ้นมาทั้งห้านิ้วเลยอ่า ถ้าชูขึ้นมาทั้งหมดห้านิ้วนะคะ เลขนี้ก็คือเลขเก้า เลขเก้า อ่า นี้นะคะคือเลขเก้าในจินตคณิตค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคค่ะ เก่งมากๆเลย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะสาธิตวิธีการนับนิ้วเลขห้าถึงเลขเก้านะคะ ในจินตคณิตให้เด็กๆดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับเลข ห้า ถึงเลข เก้า นั้นเด็กๆทำกันได้คล่องแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำกันได้แล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะอัดคลิปวิดีโอในการนับเลข ห้า ถึง เก้า โดยใช้นิ้วในหลักของจินตคณิตนะคะ โดยให้ผู้ปกครองนะคะอัดคลิปโดยใช้กล้องหลังนะคะ คุณครูจะได้ดูง่ายว่าเด็กๆนั้นใช้มือข้างขวาหรือว่าข้างซ้ายนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับคณิตแสนสนุก สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย